ผู้อำนวยการนะคะ เปิดธูปเทียนแทน
โลกสดุดี
ษา นะคะสมเด็จพระนางเจ้า
พระปรีชาชาญราชสุขส
และนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนหวานหัวหนองที่มาพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกกระหม่อมที่ทรงมีต่อปวงพระสงฆ์นิกรตลอดระยะเวลาเพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือพระสงฆ์นิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทาน พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ได้โปรดดลบันดาล อภิบาลและประทานพรขอเดชะ
โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์พระฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแส่สองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ